ดีจ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าทุกคน นี่ครับ เราไปใช้สิทธิ์คนละครึ่งมาทุกคน ช่วงนี้เราต้องคนละครึ่ง อยากกินหมูกระทะกระทันหัน
ค่ะ
ได้อะไรบ้างครับ
ได้กะหล่ำค่ะกะหล่ำผักบุ้ง ผักบุ้ง
ไม่ได้ในของบีบี้เลยอ่ะให้เข็มทอง
แล้วก็ ขึ้นช่ายค่ะ เฮเฮเข็มท้องอันตัวของไม่ได้ซื้อใหม่หน่อย
โอ้ยเงินหมดพอดี
แล้วก็ชุดหมู ชุดหมูค่ะ
หมูหมูปะ
มี
หมูกิโลกว่าครับมี
อืมแล้วก็มีตับมีปลา
ไม่ได้ตับครับไอ
มี
อะไรนะหมูหมัก
มีตับเหรอ เออหมูหมักค่ะ แล้วก็
เดี๋ยวเราไปค่อยเทแล้วก็จะบอกอีกทีหนึ่งเนาะให้ดูแบบคร่าวๆก่อน
โอเค แล้วก็น้ำซุป น้ำซุปแล้วก็น้ำจิ้ม
น้ำจิ้มเรามีส่วนตัวครับเดี๋ยวให้น้องแพลวตำซีฟู้ด
ค่ะมีส่วนตัวอยู่แล้ว แล้วก็มีเต้าหู้ไข่แล้วก็กิมจิเอยจิมจิ
เต้าหู้ไข่ กิมจิตูนตูนชอบมาก
แล้วหนูมันกินยังไงอะพี่
แล้วก็พุงแซลมอนของโปรดหนูทอดกรอบก็อร่อยนะคะ กินกับส้มตำ
เห็นน้องแพลวชอบก็เลยซื้อมาให้
แล้วก็หมูสามชั้น
เพิ่มเติมครับ
เพิ่มเติม
โอเคครับผมเดี๋ยวให้น้องแพลวทำน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆมาครับเบบี้ก่อไฟทุกคน
ค่ะ
แต่แรกว่าเราจะไปทุ่งนาแต่ว่า โอ้เตามันหนักมากมายครับ ก็เลยกินกันเนี่ย ตรงแค่หน้าหน้าบ้านเนี่ยแหละครับ
หนูเป็นนะคะ
อืมโอ้แบบว่าไฟแบบว่าร้อนแรงมากครับเมื่อกี้ไปอาบน้ำให้ลูกมาให้บีบีย่างเหรอเอา
กลัวพี่เพียวว่ามันไม่สวยหนูก็เลยไม่กล้าใส่
ใส่ไปเลย อืม ผักไปเปื่อยอืมแม่
วุ้นเส้นอยู่ไหนพี่อะ
เอาวุ้นเส้นไปเอามา ใครเคยไม่แช่วุ้นเส้นครับ
พอ พอวุ้นเส้นเอาหม้อวุ้นเส้นมา
เร็วๆขายไม่ได้เลยนะเนี่ยวุ้นเส้นเนี่ย
ไปทนมากหนูย่างไม่ทันอ่ะ
อืม
ทำไมอันเนี้ยไม่หมักหมูก่อนนะ
พี่แพรวเนี่ยไม่ได้หมัก
เอ้ยไม่ไม่เอาไข่ต่อไข่อะ
ลองมา
เอาหนูก็ย่าง
ปึ๊บอือหือ
ที่ไหน
นี่ครับน้ำจิ้มสามอย่างครับ ได้ซีฟู้ดทั้งแม่ทำให้ตุนได้กิมจิมา ตุนอยากกินเต้าหู้ไข่ ว้าว
มากกินไหม
ทุกคนวุ้นเส้นมาเป็นหม้อครับ ไฟแรงมาก
เอาผัก
นี่ครับโอ้ใส่วุ้นเส้น
คือกินหมดละ เจ๊
อื้อหือ
แค่ต้องการกินไม่ไม่กินเกี๊ยมอย่างเงี้ยอย่างนี้เลย
อย่างนี้แหละไฟแรงๆร้อนแรงทุกคน
ร้อนมากโอ้ยตะเกียบ
เอ้ย
พี่เธอเอาโทรศัพท์มาให้หนูหน่อย
มาครับ
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
ตั้งกล้องแล้ว
ะ
น้องแพลวยากกับลูกอยู่
ไอ้หนูหน้าสดมากเลย
มานี่น้องแพลวไม่ออกสื่อเราออกกันสามคนก็ได้
หนูขอลง story อ่ะ
เอาไป
ต้อง story หมดทุกวัน
น้ำจิ้ม
เดี๋ยวเปิดเน็ตกัน
พี่บีกินอะไรไม่ต้องกิน
ย่างให้พ่อหน่อยเด้อนะ
เดี๋ยวย่างค่ะพ่อ
พี่บีเห็นอย่างเงี้ยเหรอ
รอแป๊บหนึ่ง
อะไรพ่อไม่เห็นหนูเหรอ
โอ้ตาย
ฮะ
เครื่องยนต์
นี่แหละ เห็นเห็นทั้งตัว
เนี่ยสาหร่ายกินกับ
อ่ะ
ไม่อร่อยเหรอ
มา แล้วแต่อยากกินอะไรก็ใส่ลงไปเลย กินแล้วบาดนี่เอาทุกคน ความอยากกินแบบนึกอยากกินกระทันหัน
ว้าว
เอาตีนไก่ใส่น้องพลอยตีนไก่ตีนไก่ใส่มา อือหือ
มาขี้ไม่ได้อ่ะไม่อ้าวพี่ตูน
เอาเอามากัดกัน
แต่หมาเป็นห่วงคนดีดิ
วันนี้ขอ story นะ พี่ทำไมเส้นมันเป็นแบบนี้ไม่สวยเลย
มันอืด
กินน้ำไปนั่งกินกับยายไปไปนั่งกินกับยายเร็ว
มาตัวเองมา
น้องเขินเหรอ มาไม่
ตัด
ไม่ใช่
นั่งกิน
ตัดไอ้นี่ให้หน่อย
ปึ๊บ
โอเคไหมเห็นไหมครับ
เออ
นั่งที่รักนั่ง
โอเค
มาน้องแพลว
มานั่งกินแล้วพอแล้วน้องอายน่ะ พี่พี่
เราแยกกัน
พี่เอาไปเลยมันย่างก็ได้อืมอ่ะอ่ะพี่อ่ะเฮ็ดอัน
นี่นะ
อันนั้นอ่ะ
ไปย่างใส่จานให้น้องก็ได้ น้องไม่มา
ย่างให้พ่อให้แล้วพี่เด้อเอาสบายนางก็ได้อันอย่างละอันอย่างไอ้ที่มันบ่ค่อยมีมันหลายอ่ะให้พ่อเอาต้มมาเลยต้มไปเลยอ่ะ
อืมน้องที่รักนั่ง
ผ้าคีริ้ว
โอเคโอเค
ไม่เห็นที่รักหรอกตรงเนี้ย
อืมเอ็มเมื่อกี้เตงตั้งกล้องเห็นแค่หมูกระทะไง
เหรอ
อืม
ผู้ให้ก็อยากน้ำเขาเนาะ
อ่า
ผู้ให้ก็อยากเขากล้องก็ได้ไปให้คือคนผู้ให้คือคนผู้บ้าอยากอยากเห็นกล้องเขากล้องเขาแล้ว
มาที่รักมาย่างให้พ่อเนี่ย
โอ้
อร่อยไหมน้ำจิ้มซีฟู้ด
เฮง
คนบ้า
อร่อยมากครับ
โว้น่ะต้มอ่ะ
นาจาที่รักอ่ะ
กลัวไปสิละ
อ่ะกินเร็วอ่ะช่วยกิน
ช้อนอยู่นี่
จริง
อ่า
อืม
มันคือผีให้ไกลเว้ย
นี่ก็ได้ตัวเอง
โอเคตัวเองกินกันเลย
ๆอื้อหือ
โอ้แล้วไอ้มาแล้วแล้วกินกากไก่ลูก อ่ะ นี่ของไรอัน
พี่ชายใหญ่หอ
โอ้ยฮ้อนฮ้อนฮ้อนโอ้ยฮ้อน
นี่
โอ้ยฮ้อน โอ้ย
อืม
เอาไปต้มเลย
อร่อย
เราต้องการอย่างนี้ครับ
อืมปลาห่อนแห้งคือดีเด้อ
เยี่ยม เยี่ยมนี่ไว้ลูกกินเยอะ
อร่อยใช่ไหมอร่อยใช่ไหม
ๆอืม อืม
พี่อืดแล้วอืดแล้ว
อืมอืม
ขอขึ้นหน่อย
พี่อย่าไปหัวได้กันลูกมันร้อน อืม
ไม่เดินหันไปตรงนี้หันไปืตรงนี้เดี๋ยวพ่อดู
อ ม
พี่
เหรอ
พ่อจะได้ดูป๊าป๊า
พี่เติมน้ำให้หนูหน่อย
อ่าฮ่าฮ่า
หนูจะตักให้พ่อ
อืม อ่ะ
โอ้ยกินไม่ทันอ่ะ
เหลือพวกกันอยู่เลย
มันร้อนมาก
โอเคค่ะอากาศหนาวพอดี
เอาเอาละมันก็ย่างไปทันได้แบบนี้
อืมเอาขึ้นมามีแผลอันนี้ใส่มาเลยผ้าคีริ้วผ้าคีริ้วใส่มาเลยเอ้ย
โอ้อันนั้นอะไรอ่ะท้องแซลมอน
ใช่ ท้องแซลมอน โอ้ นี่
โอ้ให้แบบเค็มๆมันคืออะมันติดอ่ะ
พ่อ พ่อ นี่นี่ลูกกระเด็บไปที่นะมันรุกยากอร่อยไหมลูก
กินกับสาหร่ายอะกินกับสาหร่าย
ปลาไก่
กินได้ไหม
อร่อย
อืม
อยู่นะ
เลย
ถูกลูกพ่อ
เอาน้ำมาให้หน่อยทำ
ไปเอาน้ำกับพี่แม่แพลว
ไม่เอาไม่เอาน้ำอันนี้หน่อยน้ำ
ไทย
มันไหว
โคก
เดินไปเอาลูก
อ่ะ
เดินไปเอาลูกพี่ลุกยาก
เดินไปเอา
น้ำนี้หน่อยไหมอันเอาเหรอ
อะไรอันตามกล้อง โอ้ยอืออือหือ
เอามัน ไม่ใส่หนูก่อน
ฮะ
โอ้ว้าว
ฮะเนี่ยนะมันก็นะเนี่ยมันหลาย
มันหมดแล้วอ่ะ
เนี่ยพวกนี้นะฮะ
อย่างจ้ะ
มันเรียกไง
เอ้ย
น้องหิว
นี่แหละ
กินกิน
อืมนี่แหละ
ใช้กิน
อืม
อืม
ปึ๊บอร่อยไหมครับ
อร่อยไหมแม่
แต่ปอตอมแต่บอหือ
อ่า
มันก็ต้องอร่อยอยู่แล้วลูกสาวทำให้กิน
บี้เอาไอ้นั่นขึ้น
หยับเหรอ
หมึกกรอบหมึกกรอบ
หนาวอะไร
อ่า ไปเลย
ไหนจะหน่อยมี
อันนี้น้ำมะพร้าว
อืมกูนู้อุ้ยสับโอ้ขี้ยาก
อัน นี้อันเล็กๆ
สามชั้นครับ คอลลาเจน
อืม
นี่หน่อยไม่อยากเลยสูง
อืม
ไม่อยากให้น้ำกินไป
ไม่อยากกิน
น้ำแบบเดือด
เออเออ
มีไหม
ไม่กับสาหร่ายมันเค็มๆอร่อยดี
ๆสาหร่ายมันจะออกเค็มๆนิดนึง
มันใส่เกลือด้วย
หนูว่ามันอร่อย
อืม
อืม
เอาผิดริ้ว
แต่คำมันใหญ่เกินไป
เฮ้ยอันนี้เพิ่งใส่มาเหรอเมื่อกี้ไม่ใช่ใช่ไหม
อืม
แหมซีฟู้ดเลยครับ
อืมมันมาก
อืม
มันหมดแล้วอ่ะ
อืม
ร้อน
อืม
มาแล้วอยากเอาอีก
น้องโค้งหมดแล้วเหรอพี่ในบ้านอะ
หมดแล้ว
อืมเชื่อก็จะทำให้กับคนให้ดูเอือ
อ้าว เอาจะกินอ่ะ
เหนียวนะใส่อย่าไป
นี่น้ำเปล่าลูก
หล่น
ไม่เอาไหนน้ำเปล่าอ่ะน้ำเปล่าที่ใส่โค้ก
น้ำเปล่าอยู่ในตู้เย็น
เจ้าเองนี่นะ
แพลวในตู้เย็นไม่แพลวไปให้แพลวอยู่ของบ้าน เดี๋ยวมาสองขวดให้ตาด้วย
ไปไป
เอามาใส่ขวดไปให้ตาด้วยใส่ที่ใส่ด้วย
อืม
แววน้ำหนา
อืม
อืมฟัน
เลิศไปในสวรรค์เลย ฟิน
อร่อย
อร่อยมาก
นึกอยากกินอันมากินกันอยู่
อร่อยน้ำจิ้มก็อร่อยมากค่ะดู พี่อยากทำเอง
ซีฟู้ดต้องแพ้วปั่นแพ้วซักผ้าทุกคนยังไม่ค่อยหิวเท่าไหร่ แต่นางจะมาเก็บที่หลังแล้วบีเนาะ
ค่ะ
ผู้หิวกินก่อนตูนกับบีบี้อืม
ใช่ปะพ่อ
จะเดินจิ้มซีฟู้ดให้พ่อไหม
บ่แซ่บปานใดนะมันมีเทปปุ่นโอ้โหมันไก่อย่างเงี้ยของใส่ผ้านี่ของเจกับยิ้มด้วย
น้ำจิ้มมันไหนแซ่บฮะอันนี้มันเค็มๆนิดนึง
แพลวชอบกินหน้านั้นนะ
มันท้ายอ่ะ
อืม
ไม่ค่อยเท่าไหร่ อันนี้อร่อยอยู่อะ
อืม
อันกินน้ำเย็นชื่นใจอ่ะไม่ไม่มีตอนนั้นไปกินให้หน่อย
น้ำไม่ใส่พลอยน้ำอ่ะ
เอามี
เอ้าไม่บอกไม่ได้
มีในตู้เย็นอะ พี่แช่ไว้อยู่เมื่อเช้าอะ
เอียขวัญ
ต้องสามสี่ขวด
บ่เหมือนพวกเขามีอยู่สี่คน
ไม่รู้หายไปไหนหมด
ไปหาดีๆอะ
บอหลวมเฉอ หายจะหายแล้ว และและไปถามแม่แพลแล้วแพลบอกว่านะแพลไม่บักและอันบักและอัน
เธอรวมกับบัก บักและอันแล้วฉันก็ ไม่แต่ว่ามันอยู่บอแมน
บักและอันบอเล่หนึ่งสอง
หนึ่งสองเปียก็หาไม่เจอ
ก็ เหลือสี่คนเดี๋ยวสี่ไอคิมพ่อมา เออก็
อีบักโฟกัส
ไม่ต้องไปตามมันเงียบ
เอาน้ำเฟซกับน้ำ
เงียบ
มัน
เงียบ
มันตุ้มอะบัน
อือหือตัวเงียบ
มันตุ้มใช่ไหมลูก
มึงเงียบ
ถ้าเราหยิบมันอะมันก็ตุ้ม
ปาก มีอะไรอยู่
เออ หมูนุ่มขึ้นแน่
นี่ไง
มาอีกดิเอาขึ้นมาทางนี้หมูพริกไทยดำอะและ
เอาสบายนางใส่เยอะมาก
อืมอร่อยทุกคน
ฮะ
มาจ้า
อุ้ยอืม
มันหนูจะให้แค่ให้เห็นเป็นสี่เหลี่ยมอะให้กว่า
อ้าฮอน
พี่แพรว
พี่รักมา
น้ำอะ
ไม่มีน้ำเหรอ
ไอ้น้ำมันหมดนะ
อ้าวทำไมหมดก็มึงแช่
หนูยังไม่ได้กินเลยเสื้อผ้าในของพ่ออันเนี่ยเจ็บเสื้อผ้าซักอะแม่ว่าที่พ่อกองไว้อะ
พ่ออัน
อืมดูไม่เข้าอะมัน
บ่ต้องพอซักนะ ทำ
บ่แม่ก็ไปซักให้พ่อไปซักมื้ออื่น
เออบริษัทเขาเก็บไว้ดอก
บ่ไม่ได้ซักให้พ่อซักผ้าบ่หอม
เขาเก็บไว้ดอก
อันนี้เก็บไว้ให้หนูซักเด้อหนูบ่รู้ว่าซักที่ใดตรงนี้เนี่ย
ฮะ
เอามันหมดแล้วอะจะได้เติมน้ำใหม่
อย่าง แมงมุม
ครับครับ
แล้ว
พี่แพรวเอาน้ำให้ลูกเจ้าดิ
เอาน้ำนี้นะให้สุดเนี่ย
เอาตัวเองโคกล่ะ ซื้อมาสอง
อือหือมาบี้ไหนจวดดิ
นั่นค่ะ
อืม
อืม
กลายเป็นวุ้นเส้นกรอบไปแล้ว
อร่อยมาก เป็นแบบชิวๆครับ
อืมเราเหมือนกัน
หมดย่างของพ่อนะไปพ่ออยู่
รออีกไหม
อือหือ ดูนี่ เห็นไหม
เห็นเลยค่ะ
อือหือ อร่อยมาก
แซ่บมาก
อืม
อืมอืม
เหรอ
หมูนุ่มๆนุ่มๆ
นี่
กินกับสายยาง
ไอ้บัว
อืมเขาอยู่
อื้อหือ
ร้อน
อืมอืม
โอ้ย
อื
รีบกินเลยครับ
มงำงำเอามาไว้ตรงนี้ทำไมอ่ะ
มาที่รัก
เอาน้ำอีกหน่อย
นี
เอาเอาน้ำเอา
่
ยังไม่ได้กินเอา
เอาน้ำมาใส่แก้วให้ลูกกันหน่อยพี่เพียว
เอาฮะ
เดี๋ยวแป๊บนึงลูกเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง you know จำเยอะไปนะเอาเลยอ่ะที่รักเอาทอดไหมลูก
เนี่ยหนุนหนุนทำมันนี้ให้แล้วนะ
อืม
เนี่ย
แต่ถ้าเหลือก็เอาไว้หมกไว้ทอดแล้วก็กินเป็นลูกก็ไปกินไปนั่งกินไหมลูก
เร็ว
มองกินเลสวนหลายเทื่อแล้ว
เอา เอาให้เหมือนช่วยไปเลย
เจอ อันนี้เอามา
มากล้ากินเนี่ยจากแม่งเนี่ย
เห็นหน่อย
อืมนะคะตักไปหน่อยเนาะ
น้องมึงก็ตักไปให้น้องเลย
อัน
เอาอีกเอาอีก
ไว้ด้านล่าง
เอาอีก
ทำได้ผม
เอาอีก
พ่อเอาอีกบ่
เอาอีก
ที่รักนั่ง มา
เอา เอาอีก
เออ
มันจะหมด ดู มันจะใกล้หมดแล้ว
อืม
ทอดมีส้ม
ไม่ต้องอายไปนั่งกินเลยไม่ต้องอาย กินน้ำกันแซ่บๆเร็วๆ
กินไหม
แม่ดูหน่อยเร็วสิกินบ่
มา
เป็นแบบน่ากลัวน่ากลัว
มาเลยนี่
จิ้มจิ้มข้าวลูก
อืม
ว่าขอกินน้ำหน่อยเผ็ด
อืม
ขอกินน้ำหน่อยเผ็ด
ไม่เอา
อืม
มันจะใกล้แบบแล้วอะไรแล้วผมแต่แค่นี้เอง
พี่เผ็ดไรอันขอกินน้ำหน่อยดีไหม
วันเช่นน่ะถ้าไม่เอาพริกดิไม่อยากเอาพริกไม่เอาพริกดิ
อ๋อติดเอาลูกติดปวด
ไม่เผ็ดใช่ไหมป๊าป๊า
จ๋า
เผ็ดใช่ไหม
ครับ
เนี่ยป๊าป๊าบอกว่ายังไม่เผ็ดเลย
เอาพี่เผ็ดเนาะไรอัน
อืม
เอา
ป๊าป๊าไม่เผ็ดแต่พี่เผ็ด
ตักให้น้องแพรว
โอ้ทำไมไม่กินน้ำอ่ะน้ำ
แม่หมูกระทะมาให้กิน
อืม
อืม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 
นู่นน้ำจิ้มหนูเทเอาที่รักพันท้ายอ่ะ เอาใส่มาบี้
พี่มันตัดได้ไหมอ่ะ มันยาวเกินอ่ะ
ตัด
พี่จะตัดให้หน่อย
เอาเอาตีนไก่ใส่พี่หน่อยอยากกินตีนไก่
พี่จะตัดให้หน่อย
ตีนไก่ ตีนไก่
ก็ได้โต
เป็นไงรู้
เอออยากกินตีนครับ บี้ก็บอกว่าตูนบอกว่าอยากให้ใส่น้องก็ใส่ตีนมาให้อันเดียวครับ ใส่มาเลยมาหมดเลยนะปลาด้วยปลาด้วย ใส่มาเลยปลาดอลลีดอลลี
ไม่หิวเจ หืม
สุกหรือยังอ่ะ
อืม
ไอ้ยมาขอกินน้ำหน่อยดิอ่ะ
อู้
อุ้ย
หนูขอชิมนะ
มาเลย โอ้โห นุ่น น้ำจิ้มอยู่นุ่น
เอ้ยเบียร์อันนี้อร่อยไหมที่เป็นชาบู
อร่อย
ชาบูอร่อยกว่าพันท้ายอีก
เบียร์
มากินด้วยหมูกระทะ
กินหมูกระทะ อันอันนี้อร่อย อันอันไหนอร่อยกว่า
อืม
ชาบูอร่อยกว่าหนูว่า
หนูว่าจะบูดกว่า
อ่า
ลองชิมชาบู
พันไทยก็อร่อย
เดี๋ยว
หืม
สปอย
ปาดให้หน่อย หนูปาดไม่ได้
ก็ปาดเลยจิบจิบปาด
ปาดไม่ถนัดอ่ะ
ผสมซีฟู้ดเลยที่รักอร่อยอะ
พี่กินซีฟู้ดไป
กินแล้ว
แซ่บปะ
แซ่บเนาะ
อีเหี้ยมันมันปาดไม่ได้ปาดไม่ถนัด
แป๊บนึงนะ หนูให้น้องๆกินก่อน
อืม
เขาจะกินก่อน
เอ็ม
ไปเอาจาน
ไปเอาจานมา
ไปเอา
แล้วไป
ดีๆ
จานมาเลย
ไปเอาจานมาดีๆเอาจานเอาช้อนเตรียมมาตั้งหาก
อืม
แต่ไม่ได้ไม่กินด้วยกันลูก
อืมเขาไม่ใช้ช้อนแล้วกัน
อายไงเอิญมากินยี่สิบรอบ
เอิญยี่สิบรอบแล้ว
มา
นะ
หิวน้ำ
อ่ะนี่เอาพันไทยมาให้เย็นนะ
ชิวๆหน้าบ้าน
อยากกินน้ำขอกินน้ำได้ไหมลูก
อ๋ออันแม่รับดิ
ที่กระทอดไฟไฮเบ
อ่ากินกับน้ำกินน้ำ
โอ้ลมเย็นฮักลมเย็นเย็นเย็นที่ร้านก็หยิบให้อะไรนะวุ้นเส้นในเตาน่ะเอาออกให้ดี
ใช่ไหม
มันเส้นกรอบทุกคน
แต่
อ่ากินน้ำ
มาไปล้างช้อนเพื่อนไปล้างช้อนขอบคุณมาก ๆ ค่ะแล้ว
อันนี้เอาตีไหม
ๆหึ
นะเอาจารย์มา
ไม่เหรอ
ช่วยมา
ไม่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 เอา
มันหายไปแล้วนะ
เอาเลย ไม่กินไอ้นี้แล้วไงสามสิบหนูไม่กินเหรอลูก
มาไปแล้วมัน
หืม
นี่ใช่ไหมมันก็หายไปเลย มันโดนเต้าไฟ
เออ
มันว่าจะปัดมันก็ไม่ปัดมันหรอกใส่เอซีเลย
ใส่ไปเลย
ครับครับหม้อครับ
ที่รักเอาขอน้ำจิ้มซีฟู้ดหน่อยค่ะ
ค่ะ เอากิมจิไหมคะ
หืม
กิมจิ
เบี้ยผสมซีฟู้ดเลยแมันบ่กินกับยังว่ากินกับกุ้งกุ้งแซลมอนแล้วแซ่บบ่
อร่อย กิมจิไหม
หืม
แม่ไม่กินเหรอลูก
วางนอนอ่ะ
นอนไหม
อืม
เดี๋ยวแม่ซื้อเปรย์มา
นอนนอนเบิ้งว่างนอนนอนเลยขนาด
เร็วเนี่ยทุกคน
อ้า
ปึ๊บ
อ้า
แล้วอ่ะเหนียวหัวทิ่ม อื้อหือไฟเริ่มไม่แรงเท่าไหร่แล้วครับตอนนี้
เดี๋ยวอยากไม่ลองไงพี่ลองไหม
เก่งโดโดตุน
อืม ไปกินน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บนะ
เว้ยแล้วยังมันเลียเสือเว้ยเหรอ
อืม
แกนั่งแค่ใกล้พี่พี่
น่ะ
น้ำจิ้มพี่ตูนจะกินน้ำจิ้มซีฟู้ดไหมหรือว่าจะ
พี่กินน้ำจิ้มซีฟู้ดพี่ไม่กินอันนี้เอาไปเลย
งั้นหนูให้น้องกินด้วยนะ
เอาเลยเอานั้นไปเลย
อุ้ย
อืม
พลอยหยิบให้น้องเนี่ยพลอยยังอะหยิบเนื้อหยิบยังให้น้องเนี่ยมันมันหอดป่ะน่ะ
หนูหยิบเป็นได้หนูหยิบเป็นได้
อืม
ฉันต้องหยิบให้ฝน
อืม
อื
หยิบให้น้องนะ
ม
แล้วกับแป๊บ
โอ้ยไลอันอ่า เป่าน้ำมาเหรอ
ไม่ทำเปล่านะ
หยิบได้อยู่ใช่ไหม
แม่แม่กินอยู่แม่ก็บอกว่ามาอยู่เนี่ย
ฮะ
อันนี้มันยังไม่สุกเลยหรอ
ไม่เปิดมาไม่เนี่ยบอกแล้วนี้ไม่มีหลอดด้วย
สุกยัง
ปลา
เหรอ
โอ้ยให้ปิ่นด้วย
ปลาแซลมอน
ปึ๊บ ไม่สุกไม่สุกปึ๊บนี่ครับ
ไม่แพลว
ปลาแซลมอนอุ้ย
ย่างไปกินไป
ไม่แพลวทำ
โอ้ย
ไม่แพลวกินแล้วก็ทำเนี่ย
กินไม่เป็น มัน
เนี่ยไม่แพลวตาเหลียวอยู่
มันอะไร ไขมัน กลัวอ้วน
พลอยแซลมอน
กินมาเป็น
ลายพา
อะไรครับเนี่ยแล้วไม่กินข้าวลูก เนี่ยกากไก่
เดี๋ยวชิมแล้วกัน
อะไรบ้าง
หืม
ไม่เหมือนนะที่ไม่อมมันไม่เหมือน
ไม่ได้
อร่อยมาก
มันไม่เหมือน
อืม เด็กข้างบ้านมากินด้วยครับ
จะไม่ญาติญาติฉัน
อืมมา
น่ะมันแปลก
เฮ้ยไฟมันไม่นี่นะครับ ไฟกำลังจะแบบเริ่มค่อยๆเดือดกินไปเรื่อยๆทุกคน
ๆเอาไหม
เนี่ยฮะนั่งกินกันอยู่หน้าบ้าน
นี่หนูกิน
เวลาแบบ
มันแปลก
อืม
แบบแบบ
อืมอืม
ๆปลา
อืม
กินปะ
อาบี้เป็นไง
เส้นเผ็ดเผ็ดจิ้มซีฟู้ดแต่อร่อย
เผ็ด อร่อยมากพี่พุทธ
อื ม
ว้าบ
อุ้ยตกใจ
ต้องจิ้มกับปลาหมึกนะจ๊ะเนาะ
อัน
กุ้ง
ชอบกินใช่ไหม
ตกใจ อะ
กุ้งเผา
เคยกินเหรอ
เจ๊งมาเขาตักวุ้นเส้นให้
ว่าเป็นไงยำแข็งเลยอ่าน้ำแข็งนะ
เอาผัก อืม
ชอบด้วยน่ะ
อืมไม่เอาน้ำแข็งอะ
อืมแพลวชอบกินเส้นกับผักทุกคน
เอาอันนี้บออันฟ้าไอ้ฝน เอาปะนี่โอ้โห
งั้นตักให้ก็ได้
นี่สั่งให้ร้านเนี่ย
เอาถ้วยมาถ้วยมา
โอ้โห นี่ครับ อะ กินไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวปิดคลิปกับน้องบีบี้
นั่นนั่น
เหมือนเด
ว่าจะไปิ
ม
อะแต่น้อง
ว้าบ
ขยับไปอีกขยับไปอีก
อร่อยไหมครับอร่อยไหมครับ
ได้ไหม
พอแล้วไลอัน
อร่อยไหม
ใจเย็นๆนะ มันกำลังจะร้อน
อุ้ย
เพราะเราใช้สามชั้น นั่น มีคนงอแง
เป็นไร
เออ
ถ่ายไว้ให้ปีศาจดูเต็งถ่ายคลิปแล้วให้ปีศาจดู
เอาถ่ายคลิปไว้ให้ปีศาจดู ว่ามีเด็กร้องไห้
ให้ตำรวจดู
โอเคครับทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ เอ้าไม่มีใครบ๊ายบายจากเราเลยอ่ะ